หลวงพ่อรวยขนาดน้ำหนัก 2 บาท รุ่นรวยทรัพย์แสนล้านปี 61 หน้าทองคำงานเลี่ยมกรอบทองขยายกรอบพร้อมเปลี่ยนสายทองค่ะ โดยโจทย์เส้นนี้นะคะ ลูกค้ามีมาให้ซ้อก็คืออยากได้สายทองตันๆ แน่น ๆ น้ำหนัก 3 บาท ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยเลทขนาด 2 บาทเนี่ยจะเหมาะกับสาย 2 บาทตันก็คือแม็กซิมัมสุดๆ นะคะ เมื่อลูกค้ามี choice มาให้แบบนี้การเลี่ยมกรอบนั้นก็เลยต้องขยายกรอบให้มีความกว้างพิเศษมากขึ้น ข้อดีของการขยายกรอบนะคะ ขยายกรอบให้กว้างขึ้นเนี่ยจะได้ความคมชัด ได้เห็นรายละเอียดของตัวเลสนะคะ ได้อย่างชัดเจน โดยกรอบชิ้นนี้ลูกค้าสั่งทำแบบอย่างหนา ยกซุ้มหัวสิง ฝังเพชรที่ตาและฐานทำการเลเซอร์ ลงยาคำว่ารอวยหรือรวยนั่นเองค่ะกรอบตรงที่ลูกค้าเห็นนี้นะคะ จะเป็นขอบที่มีการตัดเส้นด้วยการกรุยผิวแบบเส้นตันๆเงาๆมันๆ ผิวของขอบจะแตกต่างจากหลาย ๆ กรอบที่นำเสนอมาเป็นการแยกทรายในลักษณะผิวที่มีความด้านบวกกึ่งเงาในแบบเดียวกันค่ะ หลังจะเห็นความหนาตันของตัวขอบที่ถูกยึดเอาไว้ เพื่อให้สวยงามและแข็งแรงค่ะส่วนสายทองลูกค้าต้องการน้ำหนัก 3 บาทแบบตันค่ะ โดยเส้นนี้ลูกค้าเลือกทำสายที่ตัดต่อตามขนาดข้อมือของลูกค้าโดยใช้น้ำหนักทองอยู่ที่ 41.54 กรัมเป็นเงิน 86,600 บาทสำหรับสายทอง งานกรอบนั้นใช้ทองไปเยอะมากมากกว่า 3 สลึงกว่าๆเลยค่ะทองงานเลี่ยมใช้งบไปอยู่ที่ 33,900 กับน้ำหนักทอง 12.65 กรัมสายทองคำแท้ 96.5 จากทองเยาวราชตัดต่อด้วยงานฝีมือช่างปราณีตรายละเอียดเรียบร้อยไร้รอยต่อ แต่ที่สำคัญงานเลี่ยมกรอบนั้นจะเป็นทองคำ 90% เต็มที่ให้ลูกค้าได้มั่นใจสุดๆ กับงานเลี่ยมที่มีคุณภาพเปอร์เซ็นต์ทองสูงมากที่ได้มาตรฐานร้านทองซอมีแนบพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองส่งงานให้กับลูกค้าของเราด้วยค่ะเส้นนี้จบไปที่ 120,500 บาทค่ะ 1 งานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงมากกับห้างทองรักสิริคลองหลวงตั้งอยู่ปทุมธานีคลอง 2 หน้าตลาดสดไอยราค่ะ